สรุปรวมทั้งหมดนะคะใครก็ตามที่เป็นนักท่องเที่ยวและอยากจะใช้โครงการคนละครึ่งนะหนึ่งกรกฎาคมคุณจะสามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนแต่ลงทะเบียนในเว็บไซต์นะคะไม่ได้ลงทะเบียนในแอปคราวนี้สิทธิประโยชน์จะได้รับคืออะไรถ้าพูดง่ายๆเข้าคืออย่างนี้ถ้าคุณเที่ยวในวันธรรมดารัฐบาลจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเที่ยวในวันศุกร์เสาร์เอ่อในวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเป็นวันนักขัตฤกษ์ถ้าเป็นวันธรรมดารัฐบาลจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นวันวันหยุดนั้นรัฐบาลจ่ายให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืมครับผม
อ่ะในตามนี้ก่อน
อ่ะแต่ทั้งหมดอยู่ในพื้นฐานเดียวกันคือไม่ว่าจะ ห้าสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่พักที่ไม่เกิน สามพัน บาท
ค่ะ
นะครับซึ่งจะมีคูปองสนับสนุนออกมาอีกจำนวน ห้าแสน สิทธิ์ซึ่งรัฐสนับสนุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อสิทธิ์
หนึ่งคนได้ห้าสิทธิ์
อืม
นะคะหนึ่งคนได้ห้าสิทธิ์คือเมืองหลักสามเมืองน่าเที่ยวสอง
อืม
ตามนี้
ครับผม
ต้องมีรายละเอียดนะคะ
และใช้สิทธิ์ได้นะครับต่อห้องเนี่ยนะฮะสูงสุดคือห้าห้องหรือว่าห้าคืน
ค่ะ
ครับผม
นะคะและทั้งหมดค่ะคุณลงทะเบียนวันที่หนึ่งกรกฎาคมคุณสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้ตั้งแต่สี่กรกฎาคมเป็นต้นไปถึงปลายตุลา
ตัวคูปองจะสามารถใช้ได้ไม่ห่างเกินจากที่พักเกินหนึ่งร้อยกิโลเมตร
ค่ะ
ขอ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีบัตรประชาชนแล้วก็เป็นสัญชาติไทยนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปก็คือหนึ่งกรกฎาคมเริ่มได้เลยลงสิทธิ์ได้ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมเช่นเดียวกันกับสิทธิ์เริ่มใช้ได้ตั้งแต่สี่กรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Green Morning Show.